ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พุทธวิธีพาชีวิตหนีให้พ้นจากมือแห่งกรรม เราจงอย่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิที่โฉดเขลาเบาปัญญาเลย เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตนี้มันสูญเปล่า ซึ่งเราไม่อาจหนีพ้นมือที่น่าสะพรึงกลัวแห่งกรรมไม่ดีได้ ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ในการโอบอุ้มทนุถนอมของมืออันอบอุ่นแห่งบุญแห่งกรรมดีได้ โอกาสอันดีที่มีอยู่น้อยนักนี้ มีเพียงชั่วชีวิตอันน้อยนักนี้ก็จะผ่านไปอย่างไม่อาจเรียกกลับคืนมาได้ กรรมอันไม่ดีที่เราได้เคยกระทำไว้แน่ ก็จะแห่ล้อมเข้าประชิด แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะในชีวิตนี้ ถ้าเราไม่มีกรรมดีๆรองรับ ผู้ชนะที่มีความสุขยิ่ง ความทุกข์นั้นจะต้องมีอยู่ ตราบใดที่ยังมีกิเลสทั้งสามกอง คือ โลภ โกรธ หลง มีอยู่ กิเลสมีมากเพียงใด ทุกข์ก็มีมากเพียงนั้น เมื่อใดกิเลสทั้งสามกอง หมดออกไปจากจิตจากใจจนสิ้นเชิงแล้ว นั่นแหละ ความทุกข์จึงจะหมดไปได้เช่นกัน เราจึงพึงพยายามทำกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตจากใจให้จงได้เถิด ให้มีมานะ ภาคเพียร ใช้สติปัญญาให้รอบคอบ ใช้ให้เต็มความสามารถ ทุกเวลา ทุกนาทีที่ทำได้ แล้วเราจะเป็นผู้ชนะที่มีความสุขอย่างยิ่ง อย่ามัวแต่เข้าข้างตัวเองแบบผิดๆ ดูตัวเองให้เข้าใจ เมื่อความโลภมันเกิดขึ้น ก็ให้เรารู้ว่ากำลังคิดโลภแล้ว และจงหยุดความคิดนั้นเสีย เมื่อโกรธมันเกิดขึ้น ก็ให้เรารู้ว่าเราคิดโกรธแล้ว ก็ให้หยุดเสีย เมื่อความหลงมันเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าคิดหลงแล้ว ก็ให้หยุดเสีย หัดหยุดความคิดที่เป็นกิเลสเสียก่อน เริ่มหัดหยุดเสียตั้งแต่บัดนี้เถิด นี่ก็จะเป็นการเริ่มฐานต่อต้านกำราบปราบทุกข์ ปราบให้มันสิ้นไป หมดไปจากจิตจากใจ ด้วยพุทธวิธี อันมีทาน ศีล ภาวนา เป็นหลักในการ